สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเป็นคลิปเรื่องเล่าของเขาและคุณซึ่งจะอยู่ใน อี พี ที่ สี่สิบ เท่าไหร่แล้วอะ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ป่ะ <laughs> ไม่เคยจำ อี พี อีกแล้วนะใครที่เข้ามาชมนะก็อาจจะแบบว่า เออนะ กลัวแบบแต่เราจะพูดเรื่องเลข อี พี ไงกลัวมันจะตรงกับหน้าไพ่ไงเพราะฉะนั้นไม่ต้องลุ้นเลข อี พี หรอกเนาะเพราะว่า มันเป็น อะไรที่มันสื่อสารได้ดีนะจริงๆเรื่องตัวเลขเนี่ยเพราะว่าอย่าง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 ที่บอกอย่างตอนนี้ที่อัดคลิปเป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาเออ สิบสี่นาฬิกาสิบสี่นาทีโอเคนะเลขหนึ่งสี่สี่หนึ่ง <laughs> นะไม่บอกนะเกี่ยวกับเรื่องอะไรแต่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ อืมมีความไม่มั่นใจในตัวเองอะเออประมาณนี้อ่ะไหนลองมาดูกันซิว่าวันนี้เรื่องเล่าของเขาและคุณนะคะจะพูดถึงเรื่องราวของความรักของใครซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าวันนี้จะพูดเรื่องอะไรโอเคนะแต่เราจะแบ่งหน้าไพ่เป็นสองกองเนาะกองหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของเขานะเป็นส่วนส่วนส่วนของตัวเขาส่วนอีกกองหนึ่งก็คือเรื่องราวของคุณนะคะเราจะมาดูกันว่าเขากับคุณนะคะคิดเหมือนกันไหมคิดตรงกันหรือเปล่าแล้วคิดอะไรอยู่โอเคนะคะคลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากนะแล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะฝากกด subscribe ช่องกันไว้ด้วยได้ๆแล้วต้องขอบคุณสำหรับผู้ที่คอย support ตลอดเวลาไม่ว่าจะส่งของขวัญมาก็ดีส่ง Super Thanks มาก็ดีกดถูกใจคลิปหรือรับชมคลิปจนจบก็ดีนะคะการติดตามทุกช่องทางมันคือกำลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้พลิกชีวิตคิดบวก มันไปต่อได้โอเคนะก็ขอบคุณสำหรับทุกๆคนนะคะส่วนใครที่ มีเคสดูดวงส่วนตัวนะคะก็จะอย่างที่บอกอะค่ะถ้าเกิดว่าใครต้องการดูเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างนะคะแล้วจะทำการจัดคิวให้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่ง มาทักทักมาถามก่อนก็ได้ค่ะว่าคิวมีว่างวันไหนอะเนาะก็เอ่อ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างเลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ โอเคเนาะไปเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าวันนี้เรื่องเล่าของเขาและคุณนะคะจะพูดถึงเรื่องราวของใครนะคะความรักรูปแบบไหนแบ่งหน้าไพ่แป๊บหนึ่งนะคะแบ่งหน้าไพ่เป็นสองกองนะ กองละแปดใบสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอเค นะคะ คลิปมันก็จะเรียวๆแบบนี้แหละเนาะมันก็มีสะเทือนบ้างมีเสียงเครื่องบงเครื่องบินบ้างมีเสียงน้ำไหลบ้างอะไรบ้างเนาะ <laughs> นะอ่ะกล้องขยับอีกเออเนี่ยแหละเนี่ยแหละคลิปเรามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของความสดใหม่โอเคนะอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าไพ่อะค่ะจะเล่าเรื่องราวของใครและ จะใช่เรื่องของคุณเปล่าเบื้องต้นนะมาดูกันนิดนึงว่าเขาที่คุณคิดถึงเขาเกิดในราศีอะไรจริงๆแล้วเรื่องราศีมันอาจจะสลับฝั่งกันได้นะคะนะเป็นคนธาตุดินคนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะคือคนธาตุดินนะคะเกิดในราศี พฤษภกันมังกรนะคะหรืออาจจะมีความเป็นคนที่เกิดวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสด้วยนะคะและใดๆเลยคนคนนี้ดูเหมือนจะเป็นคนที่ รักตัวเองรักความอิสระรักทุกๆอย่างที่เป็นตัวเองรักตัวเองมากรักเรื่องการหาเงินนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะแล้วก็เชื่อได้ว่าตอนนี้ชีวิตเขาเริ่มจะมีความสุขเริ่มจะมีพลังงานบวกๆเข้ามาในชีวิตเยอะแอบเป็นคนแบบเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของมูเตลูนิดนึงเนาะ อาจจะเป็นคนแบบชอบเครื่องประดับมีเครื่องรางติดตัวเออมีเป็นคนที่แบบมีบริวารอะไรอย่างเงี้ยตัวเลขในชีวิตของเขานะน่าจะติดเลขเก้าไม่ว่าจะเป็นเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนสองตัวสุดท้ายติดเลขเก้าเกิดวันที่เก้า สิบเก้า ยี่สิบเก้าหรือนะคะในเบอร์มือถือรวมทั้งเลขทะเบียนบ้านทะเบียนรถมีเลขเก้าค่อนข้างเยอะเอออันนี้คือความเป็นตัวของตัวเขานะใดๆแล้วก็พิจารณาตามนี้นะคะนะถ้าใช่ก็ฟังต่อถ้าไม่ใช่ก็ฟังได้เช่นเดียวกันทีนี้มาดูของตัวคุณนิดนึงนะคะอือหือของตัวคุณเป็นคนที่เกิดแทบทุกราศีเลยเนาะ แล้วก็ดูดวงบ่อยมาก <laughs> พฤษภกันมังกรมีนกรกฎพิจิกนะคะเมษสิงห์ธนูนะ เอ่อ ที่เห็นนะตอนนี้อะจริงๆหนักๆไปที่ราศีมีนกรกฎพิจิกแล้วก็พฤษภกันมังกรนะคะที่โฟกัสจริงๆเลยเนาะ ก็ตัวคุณเองอะค่ะเป็นคนชอบชอบเกี่ยวกับเรื่องของ อะไรก็ตามที่มัน เป็นความเชื่อ ตัวเองเชื่อเชื่อตัวคุณเองอะเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของบุญสัมพันธ์เชื่อเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อจิตวิญญาณเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของ ความ ความความเป็นสายมูเตลูเนาะมันมันก็มีความเชื่อความศรัทธาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคุณคุณน่าจะเป็นสายแบบประมาณนี้แล้วที่สำคัญเลยนะตอนนี้ดูเหมือนตัวคุณเองอะได้ขอได้อธิษฐานได้นึกได้คิดอะไรบางอย่างไว้แล้วมันเพิ่งจะประสบความสำเร็จใช่หรือไม่เหมือนมันไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เรื่องความรักและเรื่องสิบแปดบวกด้วยเออเหมือนคุณแบบเพิ่งไปแบบอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยเออนะไหนลองดูหน้าไพ่ต่อนะทีนี้อ่ะตัวคุณนะคะต้องบอกนิดนึงว่าคุณนะคะอาจจะมีตัวเลขในวันที่เกิดที่ติดเลขหนึ่งเยอะๆเนาะเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนสองตัวสุดท้ายที่ติดเลขหนึ่งเกิดวันที่หนึ่งวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดและสามสิบเอ็ดรวมทั้งเลขทะเบียนบ้านเลขทะเบียนรถใดๆเลขเบอร์มือถืออะไรอย่างเงี้ยติดเลขหนึ่งเยอะๆนะคะตัวสุดท้ายเนาะอ่ะทีเนี้ยต้องบอกนิดนึงตัวคุณอะ ตัวคุณอะเป็นคนที่ อ่ะจริงๆนะ หลายๆคนอาจจะแบบว่าเลื่อนผ่านมาเจออะไรอย่างเงี้ยด้วยความบังเอิญแต่อีกหลายๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปเนี้ย อาจจะด้วยตัวคุณอะ รู้สึกแบบมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ ตัวเลขที่คุณเห็นในคลิปก็ได้เออนะโบเชื่อว่าในคลิปจะต้องลงท้ายด้วยด้วยเลขหนึ่งเออด้วยเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขเก้าใดๆแล้วเนาะประมาณนี้อ่ะทีนี้มาดูตัวเขาค่ะตัวเขาคิดยังไงเป็นอย่างไรบ้างช่วงนี้ โอ้โห ตัวเขารู้สึกว่าคิดถึงคุณ เหมือนคิดถึงคุณคิดถึงโมเมนต์คิดถึงอะไรมีเหมือนตัวคุณมีพลังงานบางอย่างที่ดึงดูดเขาแล้วก็ทำให้ตัวเขาอะค่ะถึงขั้นแบบ โอ้ยอยากเจออยากไปหาอยากแบบ เอออยากสักครั้งหนึ่งในชีวิต <laughs> ดูมันเป็นไพ่ที่มันมีพลังงานของความแบบ active สูงอะไพ่แปดไม้เท้าอะเธอมันเป็นไพ่ที่แบบมันต้องการมันคิดถึงมันอยากเจอมันเป็นอะไรที่แบบว่าเร็วๆหน่อยไวๆหน่อยมันคือพลังงานที่พุ่งตรงเลยนะแสดงว่าคุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออะไรสักอย่างมาแน่เลยนะทำให้เขาอยู่แบบไม่เป็นสุขแน่ๆเลยคุณไปมูมาใช่ไหมเออเอาสิทีเนี้ยตัวของคุณน่ะคุณมีความรู้สึกเท่าเทียมกับเขาเออมีความรู้สึกเท่าเทียมกับเขาอะแหละนะมันก็เลยเป็น energy ที่ อืม โบเชื่อว่ามันน่าจะเป็นพลังงานหนึ่งที่แบบว่าคุณอะไปดึงดูดเขามาทำให้คุณรู้สึกแบบว่าคุณชนะ <laughs> คุณรู้สึกว่าคุณมันเป็นสิ่งที่คุณแบ่งปันจากเขาเออแบ่งปันให้เขาแล้วเขารู้สึกสัมผัสได้ถึงตัวคุณนะคะว่าเอ้ยคุณคิดถึงนะคุณอยากเจอนะคุณอยากคุยนะคุณอยากทักหานะคุณอยากแบบสานความสัมพันธ์นะอะไรใดๆประมาณนี้แล้วด้วยไพ่หกเหรียญในตัวคุณนะคะแอบมา confirm ไปที่คนที่เกิดในราศีพฤษภกันมังกรด้วยนะคะแล้วก็จะบอกว่าคุณน่ะมีความรู้สึกว่าไม่ชอบอะไรใดๆเกี่ยวกับเรื่องของการเอาเปรียบตัวคุณเองอ่ะเป็นผู้ให้ที่ดีมากๆเลยนะเออเท่าที่ดูจากหน้าไพ่อ่ะเป็นผู้ให้และผู้รับที่ดีมากๆเลยนะแล้วเหมือนคุณอ่ะพร้อมที่จะให้กับเขา นะ ไม่รู้ว่าจะให้อะไรนะ แต่ไพ่ไม้เท้าขึ้นคิดเอาเอง เออ <laughs> ไม่รู้จะให้อะไรนะอ่ะทีนี้มาดูด้านเขาบ้างค่ะ ไพ่ The Tower ขึ้นนะคะ ไม่รู้ว่าขึ้นเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ เรื่องมีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวไพ่ไม้เท้ามาเนี่ย อ่ะฝั่งคุณค่ะ ตัวเขาเองอะค่ะ รู้สึกว่า มันมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นในชีวิตเขาอะในสิ่งที่แบบว่า เฮ้ย มันกระทันหัน มันไม่คาดคิด ไม่คาดฝันมาก่อนว่าจะต้องเจอ จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ย ใดๆแล้ว น่าจะเป็นเรื่องราวที่ เดี๋ยวเรามาดูเปิดไพ่กันต่ออีกทีนึงแล้วกันเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไพ่ของเขาต่ออีกทีว่ามันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับเรื่องอะไร โอเค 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 ตอนนี้เขากำลังขัดแย้งกับตัวเองอยู่ ส่วนตัวคุณอะมันเป็น feel ที่แบบ ตัวคุณมันเป็น feel ที่แบบคนที่กำลังรู้สึกสับสนกับตัวเองด้วยนะ ว่าณตอนนี้ เชื่อแหละว่าคุณคิดถึงเขาจริงๆ อืม เชื่อได้เลยว่าคุณคิดถึงเขาจริงๆ แต่คุณรู้สึกแบบขัดแย้งกับตัวเองว่าการคิดถึงในครั้งนี้มันมันเป็นสิ่งที่ดีไหม มันมันทำแล้วมันผิดไหม มันจะทำให้ตัวเองรู้สึกแบบทุกข์ไหม เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วอะค่ะ ตัวคุณเองก็มีความรู้สึกว่าในการคิดถึงเขาในครั้งนี้อะค่ะ มันจะทำให้ตัวคุณเองรู้สึกแบบ รู้สึกผิดหรือเปล่า เออ มันถูกต้องหรือเปล่า มันอะไรหรือเปล่า เพราะว่าไพ่ The Moon ขึ้นอะแล้วมาทำไมก่อนแมงป่องนะ เหมือนตัวคุณเองมีศัตรูที่เกิดในเดือนพฤศจิกปะเออ ราศีพฤศจิกเอ่อพิจิกหรือเปล่านะ อันนี้ไม่รู้นะ แต่ว่าเท่าที่หน้าไพ่มันเห็นมันมันขึ้นประมาณนี้ หรืออาจจะเป็นคนที่เกิดเอ่อธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยศัตรูของคุณอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะกลัวว่า เฮ้ย คุณทำอะไรไปนะ ตอนนี้จะมีคนจับตามองอะไรคุณไหม จะเป็นปัญหาไหม เท่าที่ดูนะ เหมือนคุณคุยกัน เพิ่งเจอกัน หยกหยกหมาดหมาดหรืออาจจะเพิ่งเจอกันในช่วงระยะเวลาเอ่อเจ็ดชั่วโมงที่ผ่านมาเจ็ดวันที่ผ่านมานะ ก่อนหน้านี้เจ็ดชั่วโมง ก่อนหน้านี้เจ็ดวันนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย คุณน่าจะเพิ่งได้เจอกันเพิ่งหรือว่าเออกำลังจะใกล้ๆเนี่ยจะถึงเนี่ย อีกภายในเจ็ดชั่วโมง อีกภายในเจ็ดวันเนี่ยเหมือนคุณจะได้เจอกันเออมันเป็น energy ประมาณนี้ แล้วรู้สึกว่าตัวเขาอะขัดแย้งกับตัวเองเหมือนกันนะว่าความเออเขาเขาก็อยากไป เขาก็อยากเจอ เขาก็อยากพบ อยากเจอคุณ แต่แบบแอบขัดแย้งกับตัวเองเหมือนกันว่า มันจะเป็นสิ่งที่ดีไหม เป็นสิ่งที่ควรทำไหมอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยไพ่ของคุณไพ่มันขึ้น The Moon อะเนาะ มันมันก็นะ ก็แอบเห็นอะไรบางอย่างที่มันแบบไม่ควรที่จะทำอะค่ะเออนะ แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงฝั่งคุณนะคะ เป็นไพ่เก้าถ้วย โอเค ไพ่เก้าถ้วยมา confirm ว่าตัวคุณเนี่ยน่าจะมี อืม คุณเองอะกลัว กลัวว่าความ เหมือนคุณเองอาจจะเป็นคนที่เพิ่งเลิกกับแฟนเก่ามา เพิ่งอันเนี้ยไพ่มันบอกประมาณนี้นะ คุณเองอะที่ที่คุณรู้สึกประหม่ารู้สึกกลัว คุณอาจจะไม่คลีนไม่ไม่ไม่เคลียร์สนิทกับแฟนเก่าหรือคนเก่าหรือคนคุยอะไรใดๆอะเก่าๆแล้วคุณรู้สึกเกรงใจ ว่ารู้สึกหรืออาจจะรู้สึกกลัวว่าเขาจะแบบว่า คิดกับคุณยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความรู้สึกว่าคุณเองอะ คุณพึงพอใจในตัวเขานะแต่คุณก็รู้สึกว่า อืม ก็รู้สึกว่ามันมันไม่โอเคอะในการแบบคุยกันหรือเจอกันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ถูกที่ควรหรือเปล่าเพราะว่าแอบเห็นความแบบความลับในตัวคุณอะเออคุณมีคนคุยเยอะเหรอมากกว่าหนึ่งเหรอ <laughs> มากกว่าหนึ่งเหรอฮะเออไหนเปิดไพ่อีกสิว่าแล้วทำไมเขามีความรู้สึกขัดแย้งนะเขากลัวเขากลัวเขารักคุณหรือเปล่า อืมเห็นไหม เขากลัวเข้าไปเป็นแบบมือที่สามเขากลัวว่าการเข้าไปทำงานในความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยเอ้ยมันจะเป็นมือที่สามของใครหรือเปล่าหรืออาจจะหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณกับเขาสานความสัมพันธ์กันนะคะคุณจะกลายเป็นมือที่สามไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเกิดว่าเขาไปทำงานในความสัมพันธ์อะเขาจะกลายเป็นมือที่สามไหมเพราะว่าเขามีความต้องการในตัวคุณค่อนข้างสูงอะค่ะ นะที่เท่าที่ดูนะเนี่ยเหมือนพยายามแบบเก็บตัวเองอยู่เนี่ยเห็นไหมมีความต้องการเรื่องสิบแปดบวกด้วยนู่นนั่นนี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันเขาขัดแย้งกับตัวเองพอสมควรอะนะคะนะทีเนี้ยอืมฝั่งเขาเนาะได้ไพ่สามเหรียญนะแต่มองว่าเขากำลังเริ่มทำงานในความสัมพันธ์แล้วแหละนะกำลังแบบเริ่มแบบเริ่ม active ตัวเองแล้วแหละเออเริ่มเริ่ม fighting แล้วแหละไม่สนใจไม่สน ไม่สนว่าใคร <laughs> ไม่สนใจว่าใครแล้วไม่สนใจว่าจะเป็นยังไงแล้วเออฉันจะทำงานในความสัมพันธ์แล้วแหละฉันไม่สนแล้วแหละฉันคว้าโอกาสนี้ไว้แล้วแหละนะไม่อยากให้คุณหลุดมือแหละคุณจะมีไม่มีช่างมันเนอะเอาอย่างนี้เลยเนาะอ่ะทีนี้ไพ่ของคุณนะคะได้ไพ่เจ็ด ไพ่เจ็ดดาบ เห็นไหมสังเกตไหมว่าไพ่สองใบเนี่ยต่างก็หันหลังคว้าไว้และแตกต่างก็หันหลังเหมือนกันตัวคุณเองก็เริ่มทำงานและเริ่มที่จะวางแผนในความสัมพันธ์กับตัวเขาเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งแผนของเขามันอาจจะเป็นแผนที่ช้าหน่อยเออช้าแต่ชัวร์แต่แผนของคุณเนี่ยเป็นแผนแบบหือ เหมือนคุณเล่นเกมอะเหมือนทรงตอนเนี้ยคุณอยากจะเล่นเกมในความสัมพันธ์อะเออระวังนะ ระวัง ระวังนะว่าถ้าเกิดว่าคุณเล่นเกมกับเขาอะบางคนอะจะบอกอาจจะบอกว่าใช้คำว่าเล่นเกมก็ไม่เหมาะโอเคนั้นไม่ใช้คำว่าเล่นเกมก็ได้งั้นใช้คำว่า เอ่อยังไงดีล่ะ มันร้ายอ่ะเออพูดง่ายๆคือมันร้ายอ่ะเออมันร้ายอ่ะไม่ได้สนใจหรอกเออไม่ได้สนใจหรอกว่าเขาจะคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยขอให้แบบว่าขอให้ได้เขามาเออทรงประมาณนี้เลยนะอ่ะทีเนี้ยฝั่งเขานะคะได้ไพ่สิบเหรียญฝั่งเขาดูเหมือนกับว่าเขาจะพึงพอใจในตัวคุณนะต่อให้แบบคุณจะมีใครหรืออะไรใดๆก็เถอะเขารู้สึกว่าคุณคุณเป็นภาพอนาคตของเขาเลยอะคุณคุณคือคนที่ perfect ในในสายตาเขาอะนะคะและตัวเขาเองรู้สึกว่าเขาเหมือนเขาเองอะมีความคิดของเขาอะคือคิดไปแล้วว่าสเปคของเขาต้องประมาณนี้นี่นี่นี่ซึ่งตัวคุณอะมีครบเลย มีครบเลยไม่แปลกใจว่าทำไมเขาอยากจะเข้าไปทำงานในความสัมพันธ์ ฝั่งคุณล่ะคะ ฝั่งคุณได้ The High Priestess นะคะคุณยังรู้สึกว่า <laughs> คุณแอบแนวแบบละละละลังกลัวบาปกลัวกรรมอยู่นะเออ กลัวบาปกลัวกรรมอยู่เด้อก็ อืม ขอเปิดไพ่อีกได้ไหมเพราะว่าฝั่งคุณอะเนาะดูแบบ โอเค ตอนนี้ใจคุณไปโฟกัสที่เขาละคุณไม่ได้มองว่าเขาเป็นตัวเลือก แต่แต่แต่ใดๆแล้วว่า ให้เลือกในสิ่งที่ถูกต้องเนาะมากกว่าสิ่งที่ถูกใจอันนี้ขออนุญาตบอกแบบนี้เนาะให้ อันนี้คือสิ่งที่โบอยากจะบอกทุกคนอยากจะเตือนทุกคนที่มาฟัง คลิปนี้เนาะให้เลือกในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าสิ่งที่ถูกใจเวลาเลือกใครด้วยเลือกด้วยเหตุผลถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้จักกับคนคนนี้แล้วอะค่ะพยายามศึกษาเขาให้เยอะๆพยายามดูเขาให้เยอะๆอย่าคิดว่า เขาดีมาแล้วคุณต้องแบบอื้อหือเขารักเราแน่เขาชอบเราแน่นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยอย่าไปคิดแบบนั้นเนาะอะไรก็ตามที่มันแบบมันดูดีอะถ้าเรายังไม่ได้แบบเข้าไป สัมผัสด้วยตัวเองบางทีเรายังไม่รู้ไง เราเห็นแล้ว energy ของคุณเลือกแล้วเลือกแล้วว่าต้องเป็นเขาอะอืมโดยไม่สนแล้วว่าลูกใครไม่สนแล้วว่าคนของใครอะไรยังไงอย่างเงี้ยเออแต่ก็แต่จริงๆแล้วพลังงานมันอยู่ที่ฝั่งคุณนะมันแอบแบบว่าเห็นว่าตัวคุณนะเหมือนเหมือนมี เหมือนมีคนอยู่ข้างหลังอยู่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นคนที่คุณแบบ ยังสลัดไม่หลุด คนเก่า คนที่คุยอยู่หรือว่าคนที่คุยเพิ่มอะไรไม่รู้แต่ ก็ยังไม่อยาก ให้เขาไปไหนเออยังกลัวเขาออกไปจากความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะรู้ป่ะชัดเจนคุณต้องเป็นคนที่ชัดเจนเนาะ ทีเนี้ยฝั่งเขาเห็นไหมเขายังรู้สึกขัดแย้งเลยเขายังรู้สึกสับสนอยู่เลยว่าตกลงแล้วคุณยังไงเหมือนเขายังต้องการความชัดเจนจากตัวจากตัวคุณนะเพราะว่าดูเหมือนว่า คุณน่ะถือไพ่เหนือกว่าเขาอะ คุณไปมูเตลูที่ไหนมา คุณไปมูเตลูที่ไหนมา คุณไปขอเรื่องความรักที่ไหนมา คุณไปขออะไรทำให้เขาแบบ รู้สึกสับสนปั่นป่วนกับตัวเองขนาดนี้เนี่ย เห็นไหม ไหนบทสรุปนิดนึง โอ้โห เขารู้สึกสับสนจริงๆ เห็นไหม พูดไม่ทันขาดคำ เขายังไม่รู้เลยว่าในครั้งเนี้ยมันคือ ความรักความใคร่หรือว่ามันเป็นความรู้สึกชั่วครู่ชั่วยามชั่ววูบหรือเปล่าดูดิ อืมเขาคิดถึงคุณอะแต่เขาทำอะไรไม่ได้ เห็นไหม คุณคือภาพ confirm ให้ได้อ่าให้ให้เลยว่า คุณคือภาพอนาคตของเขา ต่อให้วันนี้คุณจะรักกันหรือไม่ได้รักกันอนาคตคุณจะรักกันหรือยังไม่ได้รักกันไพ่ไม่สามารถบอกได้ แต่เท่าที่ดูแล้วตอนนี้คุณคือภาพอนาคตของเขาและ ไพ่ใบสุดท้ายของคุณค่ะ โบเชื่อว่าเร็วๆนี้คุณกับเขาจะมีการเริ่มต้นสานความสัมพันธ์กันถึงขั้นแบบ แนบแน่น <laughs> เนื้อชนเนื้อ มือชนมือ ตัวชนตัว เออ แก้มชนแก้มปากชนปาก เออ อะไรก็ว่าไป เนี่ยแหละ เออ ทรงแบบนี้เลย จะมีอย่างที่โบบอกอะค่ะ ภายในเจ็ดชั่วโมง ภายในเจ็ดวัน หรืออาจจะเกิดขึ้นมาแล้วก็ได้แค่แบบว่าคุณมาเช็ค มาเช็คดูว่าเขารู้สึกยังไง อืม ทีนี้ไพ่มา confirm ให้แล้วเนาะ ก็ขอให้คุณสมหวังนะคะ ส่วนใครที่ <laughs> รับชมคลิปนี้แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย คุณโบ อันนี้มันเรานี่ว่า เออ มันเรานี่ว่า ก็นะ มาดูเป็นการส่วนตัวเพิ่มเติมได้ค่ะว่าคุณเป็นคู่กันไหม ว่าคุณแบบเป็นคู่กันในลักษณะไหน และตกลงแล้วว่า ถ้าเกิดว่าไพ่มันสลับฝั่งกันจริงๆอ่ะ เขามีคนของเขาแล้วจริงหรือเปล่า แล้วเขา โกหกเราหรือเปล่าอะไรใดๆเนาะ ก็ลองมาเช็คกันดูที่ ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยกดติดตามนะคะ สามารถกดติดตามโบได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook Fanpage พิมพ์คำว่าพลิกชีวิตคิดบวก by โบนะคะ เสิร์ชแค่นี้ก็ขึ้นแล้ว โอเคนะคะ ก็ขอให้ทุกคนทุกความรักทุกสถานะโชคดีค่ะ คลิปนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ